สวัสดีครับน้องๆวันนี้มาพบกับพี่หนึ่งอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับพี่หนึ่งจะมาสอนน้องๆ custom figure จาก Playmobil ครับหลังจาก EP แรกนะครับที่พี่หนึ่งสอนน้องๆเกี่ยวกับชิ้นส่วนจากฟิกเกอร์ Playmobil ไปแล้วในวันนี้เดี๋ยวเราจะมา custom figure พร้อมกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนจะยากง่ายยังไงติดตามพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับน้องๆสามารถเลือกส่วนของลำตัวได้เลยว่าต้องการเป็นกางเกงหรือเป็นกระโปรงนะครับเมื่อเลือกได้แล้วให้น้องๆใส่แกนสีขาวแบบนี้ครับ นำมาประกอบเข้ากับลำตัวของฟิกเกอร์นะครับ จากนั้นน้องๆเลือกเสื้อที่น้องๆชอบได้เลย พอเราเลือกเสื้อได้แล้วลำดับต่อไปเราจะมาทำการเลือกแขนทั้งสองข้าง แล้วเราก็นำแขนมาประกอบเข้ากับตัวฟิกเกอร์แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำการเลือกหัวที่มีใบหน้าหลากหลายมาหนึ่งแบบนะครับ เราก็จะได้ฟิกเกอร์แบบนี้นะครับน้องๆ ต่อมาเราก็จะทำการเลือกผมกันนะครับ มีผมหลายสีมากๆเลย แล้วพอได้ผมที่เราชอบแล้วนะครับก็นำมาประกอบกันแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับน้องๆสามารถเลือกของตกแต่งตามใจชอบได้เลยไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำกระจกหวีลูกโป่งถังดับเพลิงป้ายจราจรก็สามารถเลือกได้ตามจินตนาการของน้องๆเลยนะครับ แล้วน้องๆก็จะได้ฟิกเกอร์ Playmobil ที่น้องๆ custom ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ และนี่แหละครับน้องๆคือฟิกเกอร์จาก Playmobil ของพี่หนึ่งนั่นเองครับเขามีชื่อว่าโจอี้โจอี้เนี่ยนะครับเป็นนักแสดงโชว์ในสวนสัตว์ที่มีความสามารถในการฝึกเสือพร้อมกับยังทำนายอนาคตโดยการดูจากไพ่ได้ด้วยและเขามีความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัด ให้ได้แล้ว